สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาก่อนสิเบิ่งคลิป เบิ่งคำเตือนก่อนนะครับเด้อคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอา หลังจากเบิง หลายหลายเซียน หลายหลายท่านแล้วนะครับ <coughs> เมื่อนี้พ่อเซียนนาพู่ก็จะมา ให้เบิง ดับบน สามสิบห้าชุดนะครับที่เบิ้งไปแล้วนะคือดับล่างนะดับตรงล่างสามสิบห้าชุด ในคลิปนี้ครับเป็นดับบน ตรง สามสิบห้าชุดนะครับ ก็ เอาไว้เบิ้งนะครับ ถ้ามักกะ แคปไว้เบิ้งนะครับ ถ้าบ่มักกะผ่านนะครับเพราะว่า เลขดับบ่มีในกล่องสลากนะครับ พ่อเซียนนาพู่ก็ ทำขึ้นมาเพื่อ ให้เป็น ดูหลายๆด้านนะครับ แต่ว่าสิดับอยู่บ่อยู่ก็อีก แนวหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เนี่ยทำมาเป็นงวดที่สามนะครับ ทำให้ทำเบิงเจ้าของนะครับก็กะผ่านนะครับ แต่งวดนี้เป็นงวดที่สี่สี่ผ่านบ่ ครับเอาชมกัน อันนี้เป็น ชุดบน ของพ่อเซียนนาพู่นะครับ เบิ้งชุดบนก่อนยังไปเบิ้งเลขดับครับ ชุดบน พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่งบนห้ากับหก วงกลมไว้ที่หกนะครับ หกคืออยู่ตารางอยู่กลาง นะครับ แล้วก็ เฮ็ดเป็นตาราง อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเป็นหนึ่ง หลักสิบ หกกับแปด หลักหน่วย เจ็ดกับห้า เจ็ดนี่มาได้ทั้งสิบและหน่วยนะครับ แต่ก่อนพ่อเซียนนาพู่ก็จับ มาเป็นตารางทั้งใต้นะครับเป็น หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกห้าหนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งแปดห้า สองตัวกับหก เจ็ดหกห้า แปดเจ็ด แปดห้าหนึ่งห้านะครับ มาเนี่ย พ่อเซียนนาพู่ก็ ชอบส่วนตัวนะครับก็คือเป็นหนึ่ง หกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้านะครับ มักบอ บังเอิญเจ็ดห้านี่ครับ มันมีในตารางแล้วก็เป็น ของ หวยแม่ตะเคียนนะครับ วัดจำปาบ้านนาพู่นะครับ ห้าเจ็ดเจ็ด เอา แต่ว่าสี่หางอันตรายพ่อเซียนนาพู่สิสรุปความ ชุดล่างนะครับอันนี้คือชุดบนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดบนนะครับ เอาแคปหน้าจอก่อนจะไปเบิ้งเลขดับครับ เลขดับบนตรงสามสิบห้าชุด แคปหน้าจอนะครับ นี่คือดับบนตรงนะครับ สามสิบห้าชุด อันนี้เป็นดับบนนะครับ อย่างงเลยครับ เอฟ ซี อันนี้ดับบนตรงอันนี้ดับล่างตรงนะครับสามสิบห้าชุด อันนี้นำเสนอไปแล้วนะครับ อันนี้คือว่าทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นบนนะครับ ถ้าผ่านก็คือเป็นงวดที่สี่นะครับถ้าผ่านงวดนี้ก็คือ งวดที่ห้าก็จะได้ชมกันนะครับถ้าบ่ผ่านก็คือจะหยุดครับ อันนี้กับงวดที่สี่คือกันครับเนี่ย ผ่านมาแล้วสามงวด ดับล่างตรงสามสิบห้าชุด ตัวนี้นะครับเอาแคปหน้าจอไว้ทั้งสองอันก็ได้ครับ อันนี้ดับบนตรงสามสิบห้าชุดครับ ของพ่อเซียนนาพู่จัดทำขึ้นมาเองนะครับ มาให้เบิ่งกัน เพื่อเป็นทางเลือกหลายๆทางนะครับ เอา ไอ้นี่พ่อเซียนนาฮูกะ สรุปให้คร่าวๆนะครับบน ก็คือ หนึ่ง หกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้า หกห้าเจ็ดห้าแปดห้า พ่อเซียนนาฮูชอบส่วนตัวครับห้าหลักหน่วย หลักร้อยหนึ่ง ครับ หลักสิบหก เจ็ดแปด ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านหรือว่าพ่อเซียนผู้จะตัดลงอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นชุดใด รอสี่หางอันตรายนะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มนี่เห็นแล้วนะครับถ้าอยู่ในกลุ่ม แต่ว่าอันนี้คือว่าอัดคลิปนะครับแต่ว่าในกลุ่มนี่พ่อเซียนผู้เอาลงมาแล้วนะครับ เอาท้ายนี่ก็พ่อเซียนผู้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งรอเลยว่าคลิปไหนเป็นคลิปใดคลิปหน้าอาจจะสรุปเลขล่างนะครับ หรือว่า จะได้เช็คทางอา อาจารย์เมืองพลนะครับว่าได้ยัง อะไรเมื่อใดก็จะรีบลงให้นะครับเอาท้ายนี้ พ่อเซียนฮูกะขอกราบสวัสดีครับ